จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าคุณหลงทางและติดอยู่ในอีเกีย โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง เขากำลังเดินซื้อของอยู่ในอีเกียตามปกติ แต่อยู่ๆเขาก็หาทางออกไม่เจอ แล้วรอบๆตัวเขาก็ไม่มีมนุษย์เลยสักคน เขาพยายามเดินหาทางออก แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งหลง แล้วอยู่ๆไฟก็ดับลง ทุกอย่างในนั้นมืดไปหมด มีเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์ของเขา ซึ่งในนั้นก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยแม้แต่น้อย เขาเดินหาเตียงแล้วก็ล้มตัวลงนอน วันต่อมาในระหว่างที่เขากำลังหาทางออกอยู่นั้น เขาก็เจอเข้ากับร้านอาหารที่มีอาหารตั้งอยู่ ซึ่งอาหารพวกนั้นยังคงสดใหม่เหมือนเพิ่งทำเสร็จ แต่กลับไม่เจอคนทำอาหารจานนั้น หลังจากที่เขากินเสร็จ เขาก็ทำการเดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวประมาณ สาม ชั่วโมง เขาก็เจอเข้ากับบันไดยักษ์ บันไดนั่นมันสูงมากจนเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดเลย เขาปีนบันไดนั่นขึ้นไปเพื่อสำรวจรอบๆห้าง แต่กลับพบเพียงแค่ชั้นวางของที่ตั้งเรียงกันทุกทิศ แล้วเขาก็พบคนเดินอยู่ไกลๆ เขาจึงเดินลงบันไดแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆ และสิ่งที่เขาพบก็คือพนักงานอีเกียที่สูงประมาณ เจ็ด ฟุต และมีแขนยาว ขาสั้น ไม่มีใบหน้า ซึ่งมันก็เดินผ่านเขาไปโดยที่ไม่สนใจเขาเลยแม้แต่น้อย และเมื่อถึงเวลาที่ไฟดับเขาก็ต้องหาที่พักผ่อน ซึ่งเขาก็หาได้เพียงแค่โต๊ะเหล็กแหลมๆ เขาจึงต้องนำผ้าปูโต๊ะมามัดรวมกัน เพื่อให้คืนนี้เขาสามารถนอนหลับได้อย่างสบายมากขึ้น และในวันต่อมา โทรศัพท์ของเขาก็แบตหมดและซ้ำร้าย เขาก็เดินตามหาทางออกมาประมาณ สอง วันแล้ว แต่ก็ยังไม่เจออะไรเลยนอกจากชั้นหนังสือที่เรียงกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาต่อ อี พี สอง นะ ถ้าคลิปนี้นะคะถึง หนึ่งหมื่น ใจเมื่อไหร่เขาก็จะลงคลิปทันทีเลยนะ เพราะงั้นอย่าลืมกดใจให้คนละหนึ่งใจด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาที่เขาลงคลิปใหม่นะคะ ทุกคนจะได้เห็นเป็น